สวัสดีค่ะ หมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ 13 เคล็ดลับการชะลอวัย ข้อ 1 นะคะ การดื่มน้ำเซลล์เราเนี่ย 80% องค์ประกอบมาจากน้ำ เน้นน้ำเปล่านะคะ และน้ำสะอาด น้ำผลไม้ก็ไม่ได้นะคะ และเทคนิคการดื่มน้ำคือทยอยทยอยจิบทั้งวัน ตื่นมาดื่มทั้งลิตรไม่ใช่ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น เพื่อกระชับรูขุมขน แล้วก็อย่าล้างบ่อยค่ะ ล้างแค่วันละ2ครั้งก็พอเช้ากับเย็น ข้อที่ 3 สุขภาพผม ผมดำ ผม หนา อายุน้อย ผมจะต้องหนาดกดำนะคะ ข้อที่ 4 อย่าลืมดูแลฟัน ฟันถ้าคุณฟันเหลืองฟันเป็นคราบฟันห่าง จะดูแก่ทันที ข้อที่ 5 ออกกำลังกายอย่าหนักเกินไป ใช้กล้ามเนื้อเยอะออกกำลังกายโหฉันวิ่งทุกวันเลยหมอวิ่งวันละ10 กิโล แก่ไว ออกกำลังกายเบาๆ จะหนุ่มสาว วันหนึ่งให้ได้เหงื่อเฉยๆ ชิวๆ แค่ให้เลือดออกซิเจนไปเฉยๆ ข้อที่ 6 พักผ่อนให้เพียงพอ โดยที่ต้องนอนในช่วง growth hormone หลั่ง growth hormone หลั่ง 4 ทุ่มถึงตี 2 หลับให้ได้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน ตื่นมาสดชื่น fresh อันที่ 7 คุมอารมณ์ดีๆ สดชื่นแจ่มใสไว้ คุมอารมณ์ไม่เครียด